เด็นไปไกลมากพอสมควรเลยครับ ต่อยทีก็คือกระเด็นตกน้ำเลยเลย ส่วน damage ที่ได้ตอนนี้ก็ประมาณ 110 damage ครับ ขึ้นอยู่กับการอัพค่าพลังผลปีศาจด้วยนะครับ เอาละครับ เหมือนเราจะหมดภารกิจที่เกาะนี้แล้วนะครับ เราต้องไปที่เกาะใหม่ครับ เข็มทิศได้นำทางเรามาที่เกาะทะเลทรายนะครับ มาถึงก็ set home point ไว้ก่อนเลย แล้วก็มารับภารกิจแรกกันเลยครับ เราจะต้องจัดการ Desert Bandit ให้ได้ 8 ตัวนะครับ จะได้รับเงิน 4,000 และ 45,000 EXP ครับ การต่อยธรรมดาของผลคุมุคุมุนั้น จะต้องใช้พลังงานด้วยนะครับ และถ้าหากว่าเรานั้นจะใช้ท่าต่อไป จะต้องเก็บ mastery ให้ถึง 50 ครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้ท่าธรรมดากับท่า cannon ไปก่อนนะครับ และตอนนี้ก็ถึงคราวที่ผมต้องเติมแล้วนะครับ แต่เป็นการเติม reset ค่า stat ผมจะอัพค่าพลังผลปีศาจนั้นให้เต็มเลยนะครับ 184 เลเวล ซึ่งการต่อยธรรมดานั้นก็ทำ damage ไปถึง 170 damage ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ข้อเสียของผลโกมุโกมุ มันต่อยแล้วก็กระเด็นไกลจนเกินไปทำให้ต้องวิ่งตามศัตรูอยู่บ่อยครั้งนะครับ นั่นก็หมายความว่าทำให้เราเสียเวลาในการฟาร์มมากขึ้นครับ และหลังจากที่ผมฟาร์มมาตั้งนานนะครับ ผมก็พบว่ามุมนี้ของผมนั้นมันดีสุดจากที่ลองมาหลายๆมุมนะครับ เพราะถ้าหากเป็นมุมอื่นนั้นเหมือนเราต่อยไปจะกระเด็นตกน้ำแทนนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมที่เราต่อยแล้วศัตรูกระเด็นไปโดนบ้านนะครับ จากนั้นผมก็ฟาร์มจนเลเวล 75 ผมก็สามารถทำ quest ต่อไปได้แล้วนะครับ quest ต่อไปผมต้องจัดการ Desert Officer ห่างจากตรงนี้ไม่ไกลอีกฝั่งหนึ่งของเกาะครับ ภารกิจคือเราต้องจัดการให้ครบ 6 คน ได้รับเงิน 4,500 และ 65,000 EXP นะครับ แล้วก็มีผู้เล่นอื่นนะครับที่ทำ quest แบบเดียวกันกับเราด้วย เขาก็จัดการ 2 ตัว ส่วนผมก็จัดการ 2 ตัวนะครับ แบ่งกันคนละครึ่งนั่นเอง การจัดการก็ไม่ยากครับ ผมอยู่ข้างบนแบบนี้ แล้วก็สามารถใช้หมัดยางยืดจัดการได้สบายๆนะครับ และดูเหมือนผู้เล่นอีกคนก็จะใช้ผลยางยืดแบบเดียวกันกับเราอีกด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ถึงเวลาสุ่มผลใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้เงินผมนั้น 94,000 แล้ว น่าจะเพียงพอในการสุ่มผลนะครับ การสุ่มผลครั้งนี้ผมต้องเสียเงิน 36,250 ครับ ซึ่งผลที่ผมได้นั่นก็คือผล smoke นะครับ ตอนแรกผมกำลังเลอยู่ว่าจะกินหรือว่าจะเก็บไว้ แต่ผมก็คิดว่าถ้าหากกินนั้น มันจะดีกว่าผลยางยืดเพราะว่ามันเป็นสายโลเกียนะครับศัตรูก็จะตีเราไม่เข้า มันจะทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจกินมันเข้าไป ส่วน skill แรกของผล smoke นะครับ จะเป็นการสร้างแรงกระแทกที่พื้น แล้วทำให้ศัตรูนั้นลอยตัวขึ้นไปบนที่สูงครับ และอย่างที่เห็นครับความสามารถของสายโลเกียนั้นศัตรูธรรมดาจะไม่สามารถตีเราเข้าได้เลยครับ เพราะร่างกายของเราตอนนี้เป็นเหมือนควันไปแล้ว แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งที่ใช้ mastery แค่ 10 นะครับ ชื่อท่าว่า smoke bomber บินไปขี้ไป <laughs> ท่านี้เราก็จะทั้งบินแล้วก็ทิ้งระเบิดไปด้วยนะครับ ส่วนต่อไปเป็น skill X ที่จะทำให้ควันนั้นกลายเป็นใบมีดครับ และจากนั้นผมก็เล่นพิเรนอะไรไม่รู้ครับ ใช้ท่า smoke bomber ในการจัดการศัตรู โดยที่เป็นการบินไถไปกับพื้นครับ ซึ่งมันก็ได้ผลด้วยครับ <laughs> ก็ท่านี้แหละ พี่แป้งผุดมาแล้ว <laughs> โอ้โอ้ เรียบร้อยหายเรียกได้ว่าเป็นท่าที่ดีเลยนะครับ ในการทำ quest หรือจัดการศัตรูพวกนี้มันทำให้ผมประหยัดเวลาและฟาร์มเร็วขึ้นได้อีก ผมน่าจะใช้ผลนี้ฟาร์มยาวๆนะครับ นอกจากจะเจอผลอื่นที่ดีกว่า ในระหว่างฟาร์มนั้นผมก็ไม่ได้ใช้แค่ผลนะครับในการฟาร์ม ผมได้ฟาร์มค้อนหนามของผมด้วย เพื่อที่จะให้ mastery นั้นถึง 30 แล้วใช้ท่า Killer Combo skill X ได้นะครับ ส่วนท่าก็เป็นท่าฟันรัวๆและ damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ <coughs> ผมก็ไม่อยากจะโชว์ค่าหัวของผมนะ เป็นล้านเอาเลยอะล้านที่มีศูนย์อยู่ข้างหน้า8ตัว <laughs> และตอนนี้ผมนั้นก็เริ่มอัพพลังโจมตีระยะประชิด เพื่อที่เพิ่มค่าพลังงานนะครับ ในการใช้ skill ในการ dash ต่างๆ หรือแม้แต่การกระโดดก็ต้องใช้พลังงานนะครับ หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มไปสักพักครับ จนถึงเลเวล 90 เราก็สามารถไปเกาะใหม่ได้แล้วนะครับ ตอนแรกนั้นผมก็เบิกเรือแล้วขับไปครับ แต่พอนึกไปนึกมาเรามีท่าบินอยู่ ก็เลยคิดว่าเราทิ้งเรือแล้วบินไปเลยดีกว่า
In this gangsta open world where the streets rain.
ทิ้งเรือแล้วบินไปเลยดีกว่า เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  <laughs> เกือบตาย <laughs> บินจนมาถึงเกาะลิงนะครับ ผมนั้นก็เลยคิดว่าจะแวะสุ่มผลสักหน่อย ใช้เงิน 38,350 นะครับ ปุ๊บ ได้มาแล้ว Bomb Fruit Fruit Please โอ้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ฮะ กูตาย ฝนตก <laughs> ไอสัตว์ เฮียผลกู ดีนะผลไม่ดี ผมได้พยายามจะแก้แค้นนะครับ โดยการจะ PVP แต่มันก็ใช้พลังบึ้มผมทีเดียวเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็บินมาจนถึงเกาะ Frozen Village หรือว่าเกาะหมู่บ้านน้ำแข็งนะครับ และเราก็ได้รับภารกิจแรก นั่นก็คือการจัดการกับ Snow Bandit 7 คนนะครับ หลังจากนั้นผมก็ลงมาที่ท่าเรือของเกาะนี้ เพื่อที่ดูป้ายแผนที่ว่าเกาะต่อไปที่เราจะไปต้องใช้เลเวลประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราต้องใช้เลเวล 120 ครับ หลังจากนั้นผมขึ้นมาข้างบนเกาะก็มีร้านค้านะครับ ให้ซื้อดาบ มี triple คาตานะกับไฟนะครับ ซึ่งมันคือ 3 ดาบกับท่อนั่นเอง ไฟราคาจะอยู่ที่ 100,000นะครับ ส่วน triple คาตานะจะอยู่ที่ 60,000 ผมเลยคิดว่าจะเก็บเงินได้ถึงแสนนะครับ แล้วก็ซื้อไปทีเดียวเลย และในระหว่างที่ผมกำลังรับ quest ผมก็สังเกตเห็นเครื่องหมาย question mark อยู่ด้านหลังบ้านนี้นะครับ อะไรวะ สวัสดีพี่ชายผมขอ 97 Robux หน่อยได้ไหมงับ <laughs> ไม่ให้เว้ย <laughs> ให้มึงทำไมอ่ะ บอกผมว่าทำไมต้องให้นะ ฉันเกลียดนายถ้าพูดว่าไม่ได้แต่นายโอเคและให้ฉัน เราจะเป็นเพื่อนกัน ให้มันดีไหมอ่ะ 97 Robux เอาลองดูดิ ฮ่าฮ่ามันหัวเราะอะความคิดของเด็ก ฉันบิดนายเหมือน noob เลย อะไรอ่ะอะ เหี้ยหลอกเอาตังกู <laughs> หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มจนได้เงินครบ100,000นะครับ ก็เลยตัดสินใจไปซื้อไฟที่ผมคิดว่ามันน่าจะพอช่วยอะไรผมได้ กูเสีย100,000ตัวนี้กูยังได้อะไรเลย ไอ้เหี้ยนั้นไม่ได้เลยเลย <laughs> และตอนนี้เราก็สามารถใช้ skill C มันเป็นท่าที่มีชื่อว่า Smoke Liberation นะครับ เป็นท่าระเบิดควันที่คล้ายกับพายุนะครับ ข้อเสียก็คือหลังจากระเบิดก็จะกระเด็นไกลไปหน่อย หลังจากฟาร์มจนประมาณเลเวล 95 ครับ ผมก็จำได้ว่าแถวๆนี้มันมีถ้ำที่สามารถเข้าไปซื้อเรียนรู้ skill ต่างๆ ได้ ซึ่งเอาจริงๆก่อนหน้านี้ผมก็เคยเล่นนะครับอย่างที่บอก แต่เต็มที่ไปได้ไกลสุดก็แค่เกาะท้องฟ้านะครับ หรือประมาณไม่เกิน 300 เลเวลนะครับ ก็เลยพอรู้แค่เบื้องต้นนะครับ หลังจากเข้ามานะครับจะเป็นถ้ำน้ำแข็ง เราจะเจอเข้ากับอาจารย์ฝึกทักษะ เราจะสามารถเรียน skill ต่างๆได้ 3 skill นะครับ skill ที่ 1 Sky Jump ราคาในการเรียนรู้ skill ก็จะอยู่ที่ 10,000และจากนั้นผมก็มาทำ quest แค่ 1 รอบนะครับ ก็ได้เงินครบ 10,000 ก็ได้กลับไปหาท่านอาจารย์และเรียนรู้ skill Sky Jump ครับ skill Sky Jump นั้นเราจะสามารถ jump ได้หลาย step มากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าถ้าพลังงานยิ่งเยอะก็ jump ได้เรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นผมก็ฟาร์มจนถึงเลเวล100 นะครับก็มารับ quest ใหม่คือการจัดการ snowman และช่วงนี้นั้นผมก็เน้นอัพค่าพลังงานนะครับ การจัดการ snowman ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ แค่เราจะต้องเอาชนะ 8 ตัว เราก็จะได้รับรางวัล 5,500 เบรีและ 150,000 EXP นะครับ และหลังจากนั้นผมก็กลับมาหาพระอาจารย์เพื่อที่จะเรียนรู้ฮาคินะครับ ในราคา 25,000 เบรี ส่วนถ้าเราจะเรียนรู้เป็น Flash Step นะครับเราต้องจ่าย100,000 เบรี ตอนนี้เงินเรามีแค่ 30,000นะครับ ผมเลยเลือกเรียนรู้ฮาคิก่อน ฮาคิจะเสริมแค่พลังกายภาพนะครับ จะไม่เกี่ยวกับผลปีศาจก็จะเป็นการต่อยแล้วก็การใช้อาวุธนะครับ และในตอนนี้ผมกำลังทำภารกิจ snowman นะครับ แต่หลังจากการ snowman เสร็จ ผมรู้สึกว่าผมเห็นพี่คนนี้เขายืนอยู่นานแล้ว ก็เลยอยากจะไปทักทาย อุ้ยอุ้ย <laughs> หัวกูโลนเลย <laughs> แล้วหลังจากนั้นผมก็เลิกแหยมกับพี่แกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำภารกิจของตัวเองไปจนถึงเลเวล 106 ก็สามารถรับ quest ใหม่ จริงๆแล้วน่าจะแค่เลย 105 ขึ้นไปนะครับ และ quest นี้ก็ต้องจัดการพี่เยตินั่นเอง แต่รางวัลตอบแทนก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ 10,000 เบรีและ 220,000 EXP แต่พี่เยตินั้นสามารถตีเราเข้าได้นะครับ เนื่องจากพี่เยตินั้นเป็นบอสของเกาะนี้เลยทำให้เรานั้นรับมือได้ยาก แต่ผมก็ใช้วิธีการหลบหลีกท่าของพี่แกนะครับ แล้วก็หาจังหวะนะครับ ใช้ skill ระยะไกลจัดการลงไปได้นะครับ และก็ได้ item drop เป็นขนของเยตินะครับ ซึ่งน่าจะเอาไว้ทำอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าไว้ทำอะไร และการเกิดของเยติหรือว่าบอสนะครับ ไม่ได้ฆ่าปุ๊บเกิดปั๊บ ถ้าเป็นบอสนี่ต้องใช้เวลาในการเกิดนะครับ เราเลยต้องทำภารกิจอื่นรอไปก่อนจนในที่สุดผมก็สามารถเก็บเงินได้ถึง 100,000 เบรีนะครับ ผมก็เลยได้กลับไปหาท่านอาจารย์ แล้วก็ใช้เงิน 100,000 เบรีในการเรียนรู้ Flash Step นะครับ แต่ตอนนี้นั้นผมก็ยังไม่รู้วิธีใช้มัน และตอนนี้ผมก็เลเวล 123 นะครับ ก็สามารถเดินทางไปที่เกาะใหม่ได้แล้วด้วย ผมเลยเดินทางออกจากเกาะน้ำแข็งนะครับ มุ่งหน้าไปอีกเกาะที่อยู่ห่างประมาณ 700 เมตรครับ ซึ่งเกาะแห่งนี้ก็คือมารีนฟอร์ดนั่นเองนะครับ มาถึงภารกิจแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือ เราต้องเอาชนะชิปเพตตี้ 8 คน จะได้รับ 6,000 เบรีและ 225,000 EXP นะครับสำหรับภารกิจนี้จะไม่ได้ยุ่งยากมากครับ นอกจากการวิ่งกลับไปกลับมาที่แสนจะไกลแค่นั้นเอง มันต้องใช้ค่าพลังงานในการ dash กลับไปกลับมาครับ จนทำภารกิจไปเรื่อยๆ ผมก็สามารถอัพเลเวลตัวเองเป็น 130 และทำภารกิจจัดการบอสครับ ซึ่งบอสน่าจะถือดาบ 3 เล่มนะครับ ดูท่าถ้าหากฟันทีนึงน่าจะตาย ผมเลยวิ่งหนีถอยตั้งหลักก่อนนะครับ และก็ค่อยหาโอกาสโจมตีใช้ skill X แล้วก็วิ่งเข้าไปใช้ skill Z จากนั้นก็ใช้ skill C นะครับ แล้วก็สามารถจัดการลงไปได้ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าบอสไม่ได้ตายปุ๊บเกิดปั๊บจะต้องรอนะครับ ระหว่างนี้ผมเลยซนปีนขึ้นไปบนที่สูงนะครับเผื่อมันน่าจะมีกล่องให้เก็บ หรือมีร้านค้าลับอะไรต่างๆ เหมือนกับเกาะก่อนหน้านี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าผมก็จะเจอเขาให้แล้ว เหมือนหอคอยข้างหน้านั้นจะมีรูนะครับที่จะสามารถเข้าไปได้ ผมเลยบินขึ้นมาดู จากนั้นก็ลงไปในรูนั้นนะครับ แล้วก็มีร้านค้าลับจริงๆด้วย รอบนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่โดนหลอกนะครับ ผมเลยตัดสินใจจ่ายเงิน 50,000นะครับ เพื่อที่ซื้อผ้าคลุม Black Cape ซึ่งผ้าคลุมนี้ก็เป็นไอเทมระดับ rare นะครับ คุณสมบัติของผ้าคลุมนี้ก็คือเพิ่มพลังงาน 100 และเลือด 100 ครับ หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มรอพลางๆ และบอสก็เกิดอีกรอบครับ แต่หลังจากที่ผมจัดการบอสไปเรียบร้อย ผมเลยงงว่าทำไมผมไม่เลื่อนเวล ที่ไหนได้ลืมรับ quest ครับกว่าจะเกิดอีกรอบนึงก็ปาไป 10-20 นาทีแน่นอน หลังจากนั้นก็ผ่านไป 2 ชั่วโมงนะครับ ผมก็มาที่เกาะลิงเพื่อที่สุ่มผล ซึ่งผลที่ผมสุ่มได้นั่นคือผลแห่งความรักนะครับ ผมตัดสินใจที่จะเก็บมันใส่กระเป๋าไว้ เพราะผมนั้นยังไม่รู้ข้อมูลเลยนะครับ ว่ามันจะดีไหมเลยกะว่าจะเก็บไว้และหาข้อมูลดูอีกทีก่อนกินนะครับ เอาไปให้คนที่เรารักกิน ใครรักมึงไอ้ <laughs> เย็ดพี่โคตรเท่ เท่จัด นี่เท่จัด เท่จัดเลยพี่ พี่เท่เท่มากพี่ พี่ พี่เท่เท่มากพี่อ้าวไอสัตว์ตกน้ำ <laughs> ไม่เท่แล้ว <laughs> ขึ้นไม่ได้ด้วย <laughs> พี่โคตรเท่ครับไอสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยกูชมเหี้ยอะไรของกูเนี่ย <laughs> หลังจากนั้นผมก็กลับมาที่มารีนฟอร์ดครับ บอสก็เกิดพอดี ก็ได้โอกาสจัดการบอสเลยครับ ขึ้นบันไดไม่เป็นเหรอน้อง อีอี <laughs> ขึ้นบันไดไม่เป็น <laughs> โอ้ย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 และหลังจากที่ผมจัดการบอสได้นะครับ ก็ได้มีไอเทม drop เป็นเสื้อโค้ทนะครับความสามารถก็คือเพิ่มค่าพลังงาน 200 นะครับ แตกต่างจากผ้าคลุม Black Cape ที่เพิ่มทั้งพลังชีวิตและพลัง เท่กว่าด้วย <coughs> ก็ขโมยเสื้อมาใส่เลยแล้วกันนะ <laughs> จนในสุดท้ายผมก็ฟาร์มจนเลเวล 150 เราก็ต้องมุ่งหน้าไปที่เกาะใหม่ ซึ่งหากจะมา